รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นการทำการเกษตรแบบปลอดภัยบนพื้นที่เพียงสองไร่ของตัวเองสิบกว่าปีผ่านไปเขาก็ได้นำองค์ความรู้นั้นขยายสู่ชุมชนของตัวเองและชุมชนใกล้เคียงจนทุกวันนี้ครับกลายเป็นกลุ่มปลูกผักปลอดภัยมีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คนสร้างรายได้เสริมหลังฤดูกาลทำนาว้าว
ในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มีกิจกรรมการเกษตรที่ใช้น้ำน้อยใช้พื้นที่น้อยแต่สร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองไม่น้อยที่สำคัญสุขภาพดีสุดๆโดยมีพี่อุธนวรรณสุภาพเป็นผู้นำของกลุ่มล่ะครับ
ถ้าเราปลูกพืชปลอดภัย จากสารเคมี เราจะปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ผลิตสร้างรายได้ สร้างสุขภาพให้แข็งแรง ก็ไม่เป็นหนี้เป็นสินช่วยชาติอีกแรงหนึ่งนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการใช้ยาของหน่วยงานภาคสาธารณสุข
แม่เห็นอย่างนี้แล้วพี่อูบอกว่าสมาชิกกลุ่มปลูกผักปลอดภัยที่นี่แต่ละคนใช้พื้นที่ไม่ถึงไร่นะครับผมละสงสัยจริงๆครับว่าผักเขียวๆกลางแดดร้อนๆทำไมถึงเติบโตดีจังแถมไม่มีแมลงมารบกวนอีกต่างหาก
พี่อูอย่างแปลงที่เราเดินอยู่ตรงนี้มุ้งเมืองอะไรก็ไม่กลางกันละพวกโรคแมลงเป็นยังไง
ไม่ไม่ค่อยมีครับโรคแมลง เขาจะใช้สารไล่แมลงพวกวัชพืชมาหมักแล้วก็รดน้ำที่เคยอบรมมาแล้วก็ มาถ่ายทอดให้สมาชิกเขาได้ นำมาใช้
ต้องทุกคนไหมมาตรฐานอย่างนี้
ต้องทุกคนครับ เราเน้น พืชผักปลอดสารพิษครับ
ครับ
ไม่ไม่ใช้ยาเคมีมามาฉีดพ่นเพราะว่า ผู้ใช้ก็อันตรายผู้บริโภคก็อันตราย
พี่อุเขารักษาความชื้นของดินด้วยการคลุมสแลนพรางแสงให้ต้นผักอ่อนแล้วก็ผสมแกลบในดินอย่างนี้ล่ะครับ
ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่เพื่อจะให้อุ้มน้ำได้ดีดินร่วน
นี่แตกต่างกันเลยนะดินตรงนี้ที่ยืนนะแข็งโป๊กนี้แบบ
จะเอามือคุยได้เลย
นิ่ม
ครับ
น้ำหมักชีวภาพทำปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมันไม่ได้ยาก
และด้วยความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์พี่อุก็ได้นำความรู้มาบอกต่อให้กับเพื่อนสมาชิกนำไปใช้ในแปลงผักของแต่ละคนยังไงล่ะครับ
ตอนแรกก็หั่นหั่นผัก ชิ้นเล็กๆประมาณสักสองเซนนะครับ ถ้ามีปลอผงก็ใส่โฟมเพื่อจะเร่งการย่อยสลายของน้ำหมัก
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอท่าตูมนะครับเราก็ได้ออกมาสนับสนุนเกษตรกรนะครับโดยการที่ หนึ่ง สนับสนุนในเรื่องของจัดอบรมให้ความรู้ทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อที่จะเป็นการประหยัดลดต้นทุน สอง ก็คือการส่งเสริมเรื่องการใช้สารชีวพันธุ์เราก็มีการสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักการเพาะขยายเชื้อเพื่อที่จะเป็นการป้องกันกำจัดโรคและแมลงแทนการใช้สารเคมี
และหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้สวนผักของสมาชิกทุกคนในกลุ่มเติบโตสวยงามท้าทายลมแดดก็ได้แก่ เอ่อว่าแต่เราจะมาทำอะไรกันล่ะครับพี่อุ
ตอนนี้เราหลบแดดมาอยู่ในร่มข้างหน้าเราเนี่ยมีผักบุ้งมีหยวกกล้วยกากน้ำตาลเอามาทำอะไรฮะ
อันนี้เอามาทำน้ำหมักพืชสีเขียว
หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า
น้ำหมักแม่
เอาไปทำอะไรฮะ
อันนี้เพื่อการเจริญเติบโตของพืช
ก็คือฉีดบำรุง
ครับฉีดบำรุง
ให้เขาโตผักบุ้งเนี่ยด้วยความว่าอากาศร้อนนิดนึงเหี่ยวนิดนึงแต่ใช้ได้
มันมันเหี่ยวนิดนึงแต่ใช้ได้ครับ
ต้องใช้ผักบุ้งระยะไหนพี่
ระยะกลางๆไม่อ่อนไม่แก่ครับ
ใช้ประมาณช่วงวัยรุ่นอารมณ์ว่าผักบุ้งกำลังโต
ครับ
เอาช่วงนี้แหละ
ครับเอาช่วงนี้เลยครับ
work สุด
work สุด
แล้วหยวกกล้วยเนี่ยครับบ้านใครแต่งงานพี่ช่วงนี้
ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีมีแต่งานบวชงานแต่งเดี๋ยวนี้ร้อนอย่างนี้ไม่มีใครจะจะไปอยู่ด้วยกันได้
<laughs>
หยวกกล้วยนี้ก็ต้องไปตัดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มันเป็นเทค
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนี่มุกไว้เนี่ย
ไม่มุกครับ
เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ทำไมอะพี่
เป็นสูตรของมันครับเพราะตัวนี้มันจะมีเชื้อราอยู่ในหยวกกล้วยที่เป็นประโยชน์ต่อพืช
ถ้าขี้เกียจตื่นตอนเช้าไปตัดสักสามทุ่มได้ไหม
สามทุ่มนี่มันนานนานเกินไปแค่แดดกำลังตกเมื่อกี้เองแล้วเอามามันไม่ถูกสูตร
ไม่ถูกสุดจ้าอย่าลัดอย่าลัด
<laughs> อย่างนี้สูตรอะไม่ถูกครับแต่อาจจะถูกอย่างอื่นก็ได้อ้าวมาว่ากันต่อเลยครับพี่
หั่นเลย
หั่นเลยครับ
เล็กแค่ไหนพี่
เอาสักสองเซน
ฮะ
ชิ้นหนึ่งกับสองเซน
เดี๋ยว <laughs> ท่อนอย่างยาวพี่เอาชิ้นละสองเซน
ครับ
หั่นเป็นแว่นๆอย่างเงี้ย
ครับครับแล้วก็สับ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 
ขออนุญาตมาเลยครับอีโต้กับปังตอมาเลยครับ
อันนี้ครับปังตอของผม สะอาดที่สุด
<laughs> พี่เอาหาไหมเนี่ยพี่อย่างนี้มันจะเสร็จเร็วไหมเนี่ย
ก็ลองดูสิครับคมที่สุดดูดิไม่มีสนิมเลย
แหมอย่าว่าแต่ไม่มีสนิมเลยฉลากพี่ยังไม่แกะเลยพี่
ครับฉลากยังไม่แก่เลย
อ่าอ่าอ่า ไปนะพี่ถูกไหม
ถึงตอนนี้ก็หั่นทุกอย่างให้เล็กที่สุดละครับจะได้ย่อยสลายได้ง่ายๆ
ใช้ได้นะครับจริงๆถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีผักบุ้งนี้แนะนำให้ใช้ผักอะไรครับ
ผักตบชวาก็ได้ครับ
หืม
ผักตบชวา
เหรอ
พวกหญ้าขนก็ได้
ใช้หญ้าขน
ครับ
หั่นหยวกกล้วยรวมกับผักบุ้งให้ได้สามกิโลกรัมแล้วก็เทกากน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมลงไป
อันนี้ เข้มเลยนะพี่นะ
แล้วก็คลุกเข้ากันให้เข้า
กวนไปเลย
ครับกวนไปเลยครับ
สีโอมาก
ยังไม่เข้าอยู่ฝั่งนี้อีกด้านหนึ่งยังไม่เข้า
อ๋อพี่นี่งานละเอียดนะเนี่ย
ละเอียดมากผมชอบทำอะไรทำทำละเอียด
นี่สับก็สับละเอียดนะ
สับละเอียด
แฟนพี่ชื่อพี่ละเอียดด้วยป่ะ
ไม่ครับ
ไม่นะ
ไม่ละเอียด
ไม่ละเอียดเลย
สู้ผมไม่ได้ละเอียดทั้งหมด
เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วปิดฝาทิ้งไว้สามเดือนเราก็จะได้น้ำหมักพืชสีเขียวหรือน้ำหมักแม่ไปฉีดบำรุงต้นผักกันแล้วล่ะครับอัตราส่วนก็สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าอยากรู้ว่าน้ำหมักแม่จะแน่แค่ไหนก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาที่สวนของสมาชิกในกลุ่มอย่างพี่โปรพรหมบุตรคนนี้ล่ะครับแม่ผักงามเหมือนคนปลูกเลยนะพี่ บ้านนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็มาช่วยกันอย่าทำสวนเพลินนะครับผมล่ะกลัวจะเป็นลมแดดไปซะก่อนว่าแต่ว่าพี่โปรเขาปลูกผักอะไรกันบ้างล่ะครับ
รดบ่อยเช้าเย็นเลยค่ะ
สมาชิกในกลุ่มเนี่ยปลูกอย่างนี้เหมือนกันหมดไหม
ค่ะ ปลูกเหมือนกันค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
กะเพราโหระพาผักบุ้ง
อืม อืม
บางคนก็ปลูกถั่วค่ะ
ถุงพลาสติกที่เห็นเห็นอย่างเงี้ยอันนี้ปลูกด้วยปะ
ไม่ปลูกค่ะ <laughs> ไว้ลายนกค่ะ
อ๋อ อันนี้ไว้ทำอะไรฮะ และอย่างพวกแมลงอะไรต่างๆนี่เราไล่ยังไงฮะ
ที่เราทำน้ำหมักชีวภาพอันนั้นมาไล่ค่ะ
มีทั้งน้ำหมักบำรุงผักไล่แมลงแล้วก็ถุงไล่นกไม่แปลกล่ะครับที่สวนผักของพี่เขางดงามดีจริงๆน่าจะขายดิบขายดีนะพี่นะ
รายได้ดีไหมอาชีพเสริมอย่างนี้
รายได้ดีค่ะ สักสองหมื่นสามหมื่นกว่าบาทค่ะต่อปี
ต่อปีต่อคน
ต่อคนค่ะ
ที่ปลูกเพราะปกตินี่เราทำนากันใช่ไหมฮะปลูกข้าวอะไรครับที่นี่
ค่ะ ค่ะ ปลูกข้าวมาหอมมะลิค่ะ
แม่ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่โอเคเลยล่ะครับ
ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยอากาศดีนะ
ค่ะ
เหงื่อไหลเป็นเม็ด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 หน้าร้อนอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
น้ำเป็นยังไงบ้างเอามาลดผักเนี่ย
น้ำมันเย็นสบายค่ะ <laughs> ก็อยากจะเปียกตัว
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่โปรผมหมายถึงมีน้ำพอรดผักหรือเปล่า
พากันขุดสระน้ำให้มันเป็นแหล่งใหญ่ก็
อืม
ดูดขึ้นมาใช้ค่ะ สวนนี้ก็เจาะบาดาลนะคะ
แล้วแต่ตามสภาพพื้นที่
ตาแล้วตาม ค่ะ
ก็อย่างที่พี่โปรบอกนะครับบางสวนก็จะเจาะน้ำบาดาลเพื่อรดน้ำผักอย่างสวนของพี่โปร ส่วนสมาชิกคนอื่นก็ขุดบ่อเก็บน้ำเล็กๆเอาไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่น้อยหรือมากพี่ๆน้องๆสมาชิกที่นี่ไม่ปล่อยให้ผืนดินเปล่าประโยชน์เลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ส่วนกลางบริเวณริมอ่างเก็บน้ำที่จัดสรรไว้ให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มอีกด้วยนะครับ
ตำบลท่าตูมนะครับกลุ่มปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยก็จะประกอบด้วยชาวบ้านทั้งหมดสามหมู่บ้านนะครับกลุ่มที่ปลูกผักเนี่ยจะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยครัวเรือนโดยจะมีประธานกลุ่มก็คณะกรรมการบริหารของกลุ่มเนี่ยจะคอยคัดสรรนะครับคนที่เข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ตรงนั้นว่าคนนั้นมีความขยันขันแข็งมากน้อยขนาดไหนต้องการขาดแคลนพื้นที่เพาะปลูกหรือเปล่า
แล้วเรื่องพื้นที่ในการจัดสรรล่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวม
วันนี้ต้องจัดสรรจับฉลากตามตามล็อก
อืม
ใครจับ ได้หมายเลขหมายเลขหนึ่งก็ต้องทำหมายเลขหนึ่ง
ฮะ
ครับต้องต้องจับฉลากทั้งหมด
แล้วพื้นที่ที่จะจัดสรรนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
ประมาณหนึ่งไร่สองงานครับ
ก็แบ่งแบ่งกัน
แบ่งกันเท่าๆกันครับ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวว่าใครมีพื้นที่ส่วนตัวอันนั้นไม่เกี่ยวที่จะปลูกผัก
ไม่ไม่เกี่ยวพื้นพื้นที่ส่วนตัวก็ต่างหากครับ
ต่างหากไป
ครับ
นอกจากผักปลอดภัยแล้ว สมาชิกบางรายก็ปลูกพืชอย่างอื่นที่ใช้น้ำน้อยด้วยนะครับ อย่างสวนดาวเรืองเล็กๆ แปลงนี้
มันรายได้ดีนะคะ ดูแลง่ายค่ะ เดือนหนึ่งสี่ครั้งค่ะ ครั้งหนึ่งก็พันกว่าค่ะ ก็ฉีดพวกสารกำจัดแมลงด้วยค่ะ เป็นน้ำหมักพวกสะเดาเราทำกับดอกไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ มัดดอกไม้ก็นั่งสูดดมอะไรอย่างนี้ มือเราก็สัมผัสกับดอกไม้ จะได้ปลอดภัยกับตัวเราค่ะ
พี่อูครับพูดถึงการรวมกลุ่มปลูกผักปลอดภัยเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นรายได้เสริม
ครับ
ตอนนี้ทำกันมากี่ปีละ
ครับสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วเนาะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับมีรายได้แล้วก็เราไม่ต้องจากถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น
อืม
เราสามารถที่จะ หารายได้ในรอบๆหมู่บ้านของเราก็ได้
ปลูกแล้วเอาไปขายใครล่ะพี่
เอาไปขายที่ตลาดสด
ตลาดในอำเภอเนี่ยนะ
ครับบางเจ้าเขาก็มาเอาที่สวนเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
เฉพาะอำเภอเราอำเภอท่าตูมหรือว่ามีที่อื่นมารับด้วย
มีที่อื่นมารับด้วยครับก็มีจากอำเภอปราสาทบางเจ้ามาทุกวันที่ที่รัตนมาทุกวัน
ราคาใครกำหนดราคาว่าอ่าผักชนิดนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อิงตามตลาดเลยครับเราไม่ได้ตั้งราคาซื้อขายมานานเขารู้ว่าอย่างนี้กิโลละกี่บาท
ตกรายได้เนี่ยสมาชิกต่อคนเนี่ยสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ต่อการเก็บรอบหนึ่งหรือในหนึ่งปี
ในหนึ่งปีเลยครับ
แล้วในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของที่นี่ล่ะครับมีการทำยังไงบ้าง
ก็ใช้อย่างประหยัดเลยครับ
อือฮึ
ทางอบต.ก็มีโครงการที่จะทำที่กักเก็บระดับน้ำมันสูงขึ้นเพื่อไปกั้นประตูระบายน้ำเพื่อให้กักขังน้ำได้เยอะขึ้น
อืม
แล้วก็ใช้ประโยชน์ในส่วน บริโภคอุปโภคทั้งหมดเลยครับ
การใช้ทรัพยากรน้ำอย่างรู้คุณค่า บวกกับแนวคิดที่สร้างสรรค์จากธรรมชาติ ต่อยอดเพิ่มความเข้มแข็งให้กับชุมชน สู้ภัยแล้งได้จริง พิสูจน์แล้วว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่า
เราไปเลยที่ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
พี่อุธนวรรณสุภาพ คือเกษตรไทยไอดอลของเรา ในวันนี้ล่ะครับ และเมื่อลมร้อนผ่านไปเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งวัดสารฤดู หรือฤดูฝนสำหรับเกษตรกรทุกคนแล้ว พระราชพิธี พืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ เปรียบเสมือนฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกครั้งใหม่ ปีนี้น้ำท่าจะมีมาก การบริหารจัดการน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อพืชผลอันอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องเกษตรกรและคนไทยที่จะอิ่มท้องกันทุกคนละครับ